การใส่ตัวหนังสือด้วยแอป Phonto นะคะ เปิดแอปค่ะ เลือกรูปกล้องนะคะ เลือก Photo Album เลือกรูปภาพที่เราต้องการใส่ตัวหนังสือค่ะ กด Done มุมขวาบนค่ะ คลิกไปที่ภาพนะคะ กด Add Text ค่ะ พิมพ์ตัวหนังสือที่เราต้องการใส่ได้เลยนะคะ เราสามารถปรับตำแหน่งนะคะ ไปซ้ายขวาได้เลย หรือว่าอยู่ตรงกลางนะคะ กดตรงนี้ค่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนฟอนต์ก็คลิกตรงนี้ค่ะ หรือว่าจะใส่สัญลักษณ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกด Done ค่ะ เปลี่ยนสีด้วยเลือกสไตล์นะคะ เราก็จะมีสีของตัวหนังสือ สีขอบ สีพื้นหลังนะคะ จะให้สีเข้มสีอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำได้หมดเลย ใส่ขอบนะคะ ขอบจะให้เป็นเส้นหนาเส้นบางก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกด Done ด้านบนค่ะ ใช้นิ้วจิ้มที่ตัวหนังสือนะคะ ขยับตำแหน่งได้เลย หรือว่าเราต้องการปรับไซส์นะคะ ก็เลือกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ หรือว่าจะทำให้ตัวหนังสือนะคะ เป็นรูปโค้งก็คือกดตรง curve ตรงนี้ค่ะ ขยับได้เลยนะคะ หรือว่าจะให้เป็นตัวแบบเอียงๆนะคะ ก็จะเลือกทิวตรงนี้ค่ะ ก็ปรับได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือว่าจะ Copy รูปก็ได้นะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าไม่ต้องการก็กดถังขยะลบค่ะ Remove เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดบันทึกค่ะ มุมขวาล่าง Save Image ค่ะ รูปภาพก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ ตรงนี้เราก็นำรูปไปใช้ได้เลย เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ